ลำเอาเป้าบาเนี่ย อะระหะนีวสาธุสาธุสาธุพุทธรัตนะตยังธรรมรัตนะตยังสังฆรัตนะตยังแล้วว่าพุทโธเมนาโท ธัมโมเมนาโทสังโฆเมนาโทแล้วว่าคุณภาคุโกสันโทโกนาคามโนกัสสโปโคตโม องค์พระศรีอริยเมตไตโยล้วนแต่นอพุทโธว่าคุณแก้วทั้งสาม ว่าสาธุสาธุสาธุแม่คุณเวรอนมันนาคุณโควาอาจารย์ทั้งคุณศีลคุณทานจงมาปกมาคุ้มจงมากุมมาบังจงมากังมาเหลี่ยม ในยาม นี้ โอ ละโน โน โน พระคุณเอ๋ย เอาละฮะนี่จังว่าสาธุเด้อข้าจะนบนอบนิ้วคุณครูผู้สอนสั่งข้านั่นล่ะข้าจะบันแบงขอทะพอดูเลี้ยงเล่ายกมือขึ้นใส่เก่าขอโทษคุณทำอีกอย่างหนึ่งข้าจะลำในงานกาทะเล่งแปลงเรื่องให้คนฟังเลียนไว้เป็นแสนมองนังความนั้นละพร้อมทะสังฆราชเจ้าประทังเอารอผู้ทำพุทธันละทะเลิศลำโจมาลำพระเลกันคุณนี่อาจารย์ครูสอนผู้แต่งก่อนลำเจมาเปในขาอัดทำให้มันคงให้นั้นละให้คนได้ยกย่องได้มีนาสารเลืออย่าเด้อพ่ออย่าเด้อแม่อย่าเด้อมือดื้อคือพระแกนขังในสวงอีกจังหนึ่งอย่างขาลำตามก่อนให้อ่อนปั่นกินกวยกวยแขนโยนสถิตคิงกิ้งกองประคุณมากหักใครพี่ใครขึ้นเลื่อนหลังอย่าได้ผิดพลาดพังนี่ขาดบอลเป็นตอนย้ำนั่นละเนี่ยกะวนวันหน้าไปดวนหาดงยามีลาขอให้ปัญญาข้าไปไหลมาวังสาธุนเด้อก็ให้หยุดอยู่ย่างไปยังขาคุณคุณย้ำข้าเปียขาโดนยาเดคนทางไงมาจับหัวหล้านไส้คู่สู่องค์จนสิ้นบินมาเขาให้คือเงาเทียมแดนบาดออกท่าว่าเขียนพระคนเปียบจนไปดีล้นเดินเขาไปดีล้นเดินเขา เอาละฮะนี่นับตาฟังเอาเด้อนับตาฟังเด้อเจ้าอย่าแม่ดอกพี่กุลเมื่อนี้ท่านทำบุญกำลังแก่กาหาหมอลำอย่างสาเดมาเสพมางั้นเอามาโต้เถียงกันไปหาความสมซื่นให้กองบุญดาดเดินนี่สนุกสมบุญจังสันละตนทุกพระธรรมลงเด็ดขาดและเป่าลองพวกยาทั้งน้อยใหญ่ยิ่งเสามีหัวงอกหัวกะละมีที่นักปาดมาฟังลำเด็ดขาผู้ใดสัวไผ่ดีตั้งอยู่แต่ละวิที่ระวังลงปงคาแม่นบ้านใดนี่ก็พากันซาตึงตั้งดังไก่จ้างหมอลำใดไผซากันเวินเวินทำทางน้ำและสื่อว่าใดไผฟังไผเจ้าภาพบอกลงไปว่าผู้นั้นผู้นี้ก็เป็นเจ้ากาพีว่าผู้แต่ปุ่นชาเอามาสนทันมาผู้สินท่านกันไล่เจ้าภาพจัดแต่งใส่ปุกหันปะลำแต่งบอนบูซาทำบอนนอนบอนอยู่มีบอนตั้งตุมูกาบไหวเชิงเทียนหอละพระพุทธนั่นเตียนลงตาเว้นออกเป็นละพอยู่ทางนอกไปรักสร้างอันตุปะลำสถานทงทิวทงสอปีโพดดอกเท่าพอเรียบร้อยพอดีผมขึ้นสู่เวทีเพื่อแสดงบทบาทดีกับสัวฟังวาดไปอ่อนไผ่แข่งกำลังขึ้นละแสดงว่าเดิมที่มีใหม่เจ้าภาพจัดแต่งใส่กล่องมาหาท่านแต่ละบุลมมาการพลังหลังก้อนก้อนบอนสำคัญนี่ก็บอนกราบไหว้บูชากำลังเริ่มพอมาผจญถึงใหม่ใหม่เวทีลำนี่ก็ใส่แกงซองปานดาวเห็นละผู้เบาผู้สาวประเทิงเด็กเล็กแก่เห็นถึงพ่อเห็นถึงแม่สุดหูสุดตาเป็นจะบุญสถาสั่งสรรปานแตงหลอดไฟแดงไฟแบงสีอ่อนสีนวลนั่งอยู่ต่ำละกระบวนไผมันงันมวลละฟังหมอลำกะสินวลเตยตอกหยอกกะบ่ทันดนกะสิยนดึกกันละแม่นใหญ่ขึ้นมาเร็วให้ไล่เอาโลดฟังกันละเร็วมาเสพมางั้นสื่อเสียงเฮียงพลมีไฟนวลไฟมนนี่ประดับปันดาตั้งกองบุญขึ้นมามีกองท่านกองแจกพัดสันดุแปลกแปลมีเข่าต้มเข่านมมีผ้าผืนผ้าพรมผ้าไม้ผ้าขาดขั้นบ่อหอยนี่กะพาดยามยังหอทะละเวหอปากกาปะกองบุญคุณพอมีธงทิวธงโซหลอดป่าละมงคลยังไปเลาะมนต้นแม่ลายเลี้ยงเตียงตังมีคนยืนละคนละนังคนของคนโหศาสนาพระโคมีกินท่านเนี่ยลอจากน้อยเถ่าแม่ได้ฟังดินดีหอละพระขุดนั่นที่สำคัญความมูอาราธนาขึ้นอยู่มานังเฝ้ากองการระเบียบจังมีทหารของเฮาเน้นลาสองละก็มีองค์พระขึ้นสวดหัวที่ต้องบอกทอละมีบูซาสาเกตย่ำกังเว้นพระเทศแสดงปุญชาขึ้นอาราธนาได้ก่อละงานคุณพอหอละพระคุดวานต่อกันพวกศัตรูฟังสิว่าให้ดูไว้ลองสิตอนคำมานะโมต